กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมจัดทีมต่อสู้งานดีภาพสวยมาแล้วนะ สไตล์พิกเซลสมัยใหม่นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องออมท็อปมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sestero Cabal PUBG Free Fire เอามีเวอร์ชันทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลและ Unlock ทุกเวอร์ชันอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่ เว็บไซต์หลักเรา ottopup.com นะหรือว่าไปดูที่เพจโปรโมชั่นลงทุกวันนะฝากไปด้วยสำหรับArknights นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยแพ็ค นะ rate ตามนี้เลย 2,490 นะลดเหลือ 1,800 นะหายลดไปต้อง600นะฮะแล้วก็ใครเติมนะยิ่งเติมยิ่งถูกต้อง OverTopup เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม ไปแล้ว ภาพสวยมากนะฮะแล้วค่าย X7 เกมแจกกระจุยเลยนะไม่ต้องห่วงนะ เป็นจัดทีมต่อสู้นะครับผม เดินไปเจอให้เจอศัตรูก่อนนะผม เซิร์ฟเปิดวันนี้นะฮะเอ้ยเปิด เมื่อเช้านะ1 โมงเช้านะ โอ้เดินอย่างไกลอ่ะ อยากบูแล้วนะเดินนานจัด เรียบร้อยเจอหอคอยนะครับผม ทำดีนะดูดิ ฉากเฉิกนะสวยงาม โอ้โหเดินตั้งนานเพิ่งโปรโมท <laughs> ก็จะลุยหอคอยสู้กับพวก เหล่าร้ายนะฮะ นี่ไปทางไหนก็ต้องเดินเอาเองหน่อยนะฮะ มาแล้วครับฉากแรก แห่งการต่อสู้ของเรานะฮะโอ้อย่างนี้เห็นที่ถึง Final Fantasy เลย นี่ครับใช้ skill ได้ต่อเมื่อเกจ mana ถึงนะครับผม นี่อู้แจ๋วว่ะ เนาะเหมือน Final เลยท่าน ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ เดี๋ยวดูของแจกล่อตาล่อใจก่อนนะ โอ้มีคูปองครับใส่ gift code นี้6,480 คูปองนะ โอ้แจกเยอะนะครับผม อ้าวเดินทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อเหยียบเปิดประตูเฉยๆครับผม ก็ต้องเดินนะฮะสำรวจแล้วก็เจอศัตรูนะฮะไม่มีแผนที่นะ ก็เดินเดินไปก็น่าจะ ไม่ยากนะ เดี๋ยวดูก่อนปรับภาษาไทยได้ไหมเนี่ย translation กดแท็บตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะแล้วกดดูหาภาษาไทย มีนะครับผม เนี่ยเปลี่ยนภาษาไทยได้ตรงนี้เลยนะ แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะมันจะรีเซ็ตหนึ่งรอบนะ มีภาษาไทยนะผม ปรับภาษาไทยได้เลยนะตามที่ผมบอก เวลาดูคลิปทำตามคลิปนะครับผมท่านจะ มาถามผมตอนหลังผมก็จำไม่ได้ผมแนะนำไปหลายเกมนะ เซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้เกมใหม่เกมเก่าเกม เปิดแล้วเปิดอีกเกมโอ้เยอะแยะไปหมดนะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่แจกโค้ดอีกอะไรเงี้ยโอ้เยอะไปหมด นี่เข้ามาแล้วนะ อึมครึมอยู่นะเนี่ย อย่าบอกไอ้นี่โดดลงมา นั่นไง โอ้ไม่ใช่นะ ตกใจหมด นึกว่าจะได้บูกับ ปีศาจยักษ์นะ เก็บเศษแห่งอะไรไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์ รับไปโบ๊ะเขาให้นะ นั่นไงซูมมาแล้ว เจอแน่แล้วโอ้โห มีไงมาเถอะนะ อยากบวกอยู่แล้ว ตัวคนละไซส์เลย เรามีนี่ครับ skill ใหม่นะ นี่เขาให้ใช้2 mana ไปก่อน ให้ใช้2 mana ไปก่อนแล้วก็ใช้ อันนี้เป็นการป้องกันโล่โอ้แจ๋วอะ มี2สาย skill นะฮะเกตนี่ step ได้ไหม ถ้ามีโล่อย่างนี้ ใครจะสู้เราได้วะ เดี๋ยวเราใส่โค้ดก่อนนี่ เอาเลยฮะครบเพลิงจุดติดแล้วทางเดินมา เจ๊หัวขาวขอคารวะนะฮะ ท่านคือผู้ที่ถูกเลือก นี่ โอ้มีเรื่องราวเนี่ย เป็นเนื้อเรื่อง RPG ไปเลยนะจัดทีมต่อสู้แบบนี้ เหมือน Final นะแล้วแจกโคตรเยอะแล้วท่าน ใครอยากสัมผัสเป็นสุลต่านสายเติมจัดไปเนี่ยอะไรครับเนี่ย <laughs> แจก2ตัวอะไรมาครับเนี่ย แต่คูปองก็ต้องดูดีๆนะบางทีก็เติมไม่ได้ต้องหาที่มันให้เติมอ่ะนะพวก VP ต่างๆมันจะมีคูปองแลกฟรีเนาะ บางอันก็แลกไม่ได้ต้องเติมเพิ่มนะ สมมติ1,000อ่ะ ใช้คูปองไปแล้วเติมเพิ่มอีก6 บาทอะไรเงี้ย บางเกมนะ นี่เราจะขึ้นหอคอยนะครับผม เสียเวลามาตอบคำถามเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันกดออกได้นี่หว่าท่าน นี่ ผมก็ไปกดอะไรรัวๆนะ เปิดแล้วครับผม หอคอยศักดิ์สิทธิ์ต้องมีเพื่อนร่วมทางอีกเยอะนะ เพื่อนร่วมทางกากๆของเราไปก่อน ลงได้น่าจะอีก6ตัวนะหรือไม่อีก2ตัว มาแล้วครับผม ตอนนี้มีแผนที่เราดูแล้วก็จะง่ายขึ้นนะ นี่ ปรับภาษาไทยดีกว่าท่านมันจะเล่นง่าย เอา เดินให้ตรงครับเราปรับ มันจะได้อ่านปริศนาง่าย เนี่ยเราต้องเก็บกล่องให้ตรงนะครับผม โยกไป แล้วก็เก็บกล่องข้างล่าง ด่านแรกไม่ยากครับ ด่านหลังๆนี่น่าจะเดิน สนั่นเลยอ่ะ เจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันเลิกสอนก่อน เจอแล้วครับปีศาจค้างคาวกับคันโยกที่หายไป เฮ้ย มันต้องเดินให้ นี่ครับ เดินให้ตรงด้วย ให้สอนใช้ skill ดาบฝั่งนี้นะ อันนี้รักษาไม่ต้องเอ้ยเอาทำไมมันให้รักษา แจกตัวดีๆแบบนี้เลยนะ เรียบร้อย ก็รูด skill ให้ดีแล้วกันนะครับ บางทีปุ่มมันต้องดูหน่อยนะ เดินยากท่าน มานา เนี่ยต้องรับจุดกล่องให้ได้นะครับ ภารกิจ นี่ครบแล้วนะฮะ เสียเวลาใส่โค้ดนิดนึงนะท่าน โอเค นี่ครับกล่อง เฮ้ยมันมีตลอดเลยว่ะ เรานี่จะใส่โค้ดตรงไหนล่ะท่านเนี้ย เดินไม่ตรงจุดนะฮะ เดี๋ยวผมตั้งปุ่มเดินดีกว่าไหม อันนี้ไม่ยากหรอกครับผม โอเค ช่วงแรกเราจะเลื่อนรถไวมากนะเนี่ย ดีเขาแจกตัวฮิวตัวแท้งมานะครับ เจอแล้วครับผม อ้าว โอ้ดีครับ buff skill เราตกใจหมด ได้แล้วครับสองกล่องซ้ายขวา เนี่ยต้องทำให้ครบนะครับไม่งั้น ไม่ผ่านนะ นี่ขนาดด่าน 1-1 นะเนี่ย ไอ้อย่างยาวเนี่ย โอเค 1-2 กลับบ้านไม่ได้ต้อง 1-3 โอ้โห งานหยาบเลยคลิปจะยาวเกินไปนะ น้องๆก็ไปใส่โค้ดเอาเองนะครับ คลิปมันยาวมากเนี่ย เดี๋ยวผมปรับปุ่มดีกว่าแม่งเดินไม่ถนัด ขอยังชั่วหน่อย รำคาญมันเดินไม่ตรงอะท่านเฮ้ย เป็นไรกดไม่ได้ ได้แล้วโถ่เอ้ย โยกซ้าย โยกขวา นี่แล้วก็ไปเจอบอสนะฮะ auto เลยตอนนี้ ดูที่มันจะ auto ไหม อ้าว ไม่ออว่ะ นี่ skill 3นะฮะ นี่ครับเหมือนจะเป็น ulti ใหญ่ อ๋อ อันเลยนี่หว่า โอ้ ตัวนี้ตายยากครับผม เรียบร้อย เซิร์งกันยาวๆนะ ไป ตอนนี้จะมีคันโยกซ้ายขวา เอ้า เอ้า ผมโยกแล้วแต่มันไม่ไปวะ นี่ อ๋อ ต้องโยกเก็บของก่อน นี่ มีปริศนาหน่อยๆนะครับ แล้วมาโยกขวาเก็บกล่อง มันไม่ได้ให้โยกก่อนนะ เราต้องโยกปราบบอสแล้วค่อยโยกทีหลัง อ้าว เฮ้ย เดินไม่ได้วะ <laughs> เรากลับมาโยกซ้ายนะครับผม โอ้ เกมใช้สมองอีกแล้ว แล้วก็มาโยกขวา โยกไปโยกมาก็ฟิกก็โยกตอนนี้ คัดเสียเกียร์หลุด เผาหัก ล้อหายอะไรอย่างเงี้ย ไปครับผม แล้วต้องจบด่าน3ด้วยนะ มันบังคับ ไม่งั้นออกไปใส่โค้ดไม่ได้ ออกไปหน้าหลักไม่ได้ ชิบหายแล้วกล่องสุดท้ายอยู่ไหน โอ้เรื่องราวโอ้โหกล่องสุดท้ายอยู่กับบอสหรือเปล่าเนี่ย จะไปยากอะไรแค่บอสตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เติมเลือดตัวเดียวแทบไม่ทัน โอ้โห โลนี้เอาแทบไม่อยู่ท่านไหวไหมเนี่ยเรา เหลือ3หลอด เฮ้ย โอ้ขนาดใช้โล่ช่วยยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้โหโล่ตรงกลางเนี่ยถ้าไม่กลางโล่นี่เละ แทงกูจะตายแล้วเนี่ยกลาง ไม่กลางไม่ได้ครับ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ นิดเดียว โอ้ กลางไว้ลูก โลแตกศาสตร์เลย โอ้โห ตายเถอะพอคุณ อันนี้ยากเลยครับผม ไม่ใช่หรอกผมจะพาไปใส่โค้ดเดี๋ยวใส่ไม่เป็นกันอีกนะ คลิปอย่างยาว เหนื่อยแล้วกลับบ้านลูกกลับบ้านจะไปใส่โค้ด แม่มดเป็นลมแล้วเจอ เคียวตะกี้แม่งนานจัด นี่มาถึงแล้วบ้านเรานี่ครับผมแจกตัว UR โอ้โห แจกตัว UR ครับผม คุ้มค่าหน่อย นี่แจกเป็นตัวแล้วก็เป็นเศษเป็นเศษไปเลยนะใช่ไหม แจกเศษหรือเปล่านี่ครับ summon โอ้โหกว่าจะเปิดนะ10ใบแรก SR SSR ตัวนี้นะ reroll จนกว่าจะพอใจ100 roll นะผมเอาเลยดีกว่า น้องๆก็รีจนกว่าจะพอใจเอานะครับผมแล้วก็ นี่ใส่โค้ดตรงไหนฮะก่อน Studio Setting ปรับภาษาไทยได้นะนี่60 fps เฮ้ย gift code ใส่ตรงไหนตอนนี้ อ้าวนี่ไงเนี่ยเจอแล้วนี่ Order Setting โบอยู่ตรงนี้ครับพวกนี้ นี่แล้วกดตรงนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาครับผม แล้วก็เลือกทั้งหมดนะ Start Copy วางนะ เอามันใส่ไม่ได้วะท่าน เอากดอะไรไม่ได้อะ เอาเฮ้ย นี่ไง อ๋อมันช้าหน่อยนะครับ มันแหลกมันแหลก เนี่ยก็ไล่ใส่เอานะผม ไล่ใส่เอา เนี่ยรอสักครู่มันช้า นี่ก็ประมาณนี้แหละ ค่อยไล่ใส่ไปมันช้าหน่อยนะครับมันแหลกนี่เห็นไหมก็จะมา นี่ก็เอาคูปองไปหาแลกเอานะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีร้านแลกเล่นไปเรื่อยๆครับปรับภาษาไทยได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม